แล้วกีฬาเป็นเรื่องสำคัญเลยนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ปลูกทั้งนิสัยที่ดีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรงนะแล้วก็เรื่องมีใจกีฬามีระเบียบวินัยกทมเองก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเรามีลานกีฬาจำนวนมากขณะเดียวกันเนี่ยความร่วมมือจากภาคเอกชนต่างๆก็ช่วยให้เราสามารถมีเนื้อหาให้เยาวชนมาสนใจกับกีฬามากขึ้นต้องขอบคุณทิพยประกันภัยครับกับมูลนิธิเพื่อนักกีฬานะที่จัดโครงการที่คล้ายๆกับให้เด็กมีโอกาสได้มาฝึกอบรมกีฬาสองประเภทก็คือฟุตบอลกับวอลเลย์บอลแล้วก็รวมถึงหาช้างเผือกด้วยก็เชิญชวนพวกเราเยาวชนและคุณพ่อคุณแม่นะลองดูมีอยู่6สนามก็สมัครมาร่วมกันถ้ามีโอกาสได้คัดเลือกไปก็อาจจะได้มาถึงรอบสุดท้ายหรือไม่ก็ได้อย่างน้อยก็ได้มีเรียนรู้เทคนิคต่างๆเพิ่มขึ้นก็ทำให้เราสนุกกับการเล่นกีฬามากขึ้น
สำหรับโครงการ TIP SPIRIT นักกีฬาเลือดใหม่ใส่สุดพลังนี้นะครับ จริงๆแล้วต้องยอมรับว่าเป็นแรงบันดาลใจที่เกิดจากพี่ชายผมนะครับพี่แป๊ะนะครับเพราะเห็นว่านักกีฬานะครับหรือว่าการกีฬานั้นเป็นการส่งเสริมเยาวชนนะครับเป็นการส่งเสริมพื้นฐานของคนในประเทศนะครับ อย่างที่เขาพูดกันว่ากีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับ ซึ่งทิพยประกันภัยก็ถือว่าการกีฬานั้นนะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตามที่ท่านผู้ว่าได้พูดไปแล้วนะครับ เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน แล้วก็ผลักดันให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็โชคดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราได้กรุงเทพมหานคร แล้วก็พี่แป๊ะของเรานะครับ ซึ่งไปเชิญชวนอดีตนักกีฬาทีมชาตินะครับ มาเป็นโค้ชเพื่อให้การฝึกสอนกับน้องๆเยาวชน และมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนของเราครับทิพยะก็ยินดีให้การสนับสนุนครับ นอกจากในโครงการนี้เราจะสนับสนุนส่งเสริมนักกีฬาเยาวชนให้เข้าสู่การกีฬาแล้วนี่นะครับ เรายังได้ตระหนักถึงความสำคัญและความเป็นฮีโร่ของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้แข่งขันแล้วนะครับ ก็เพื่อจะเป็นการทำให้ท่านเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างน้อยสุดสบายใจได้ว่ามีอะไรคอยดูแลท่านในช่วงท้ายๆของชีวิตนะครับ เราก็มอบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุให้กับอดีตนักกีฬาทีมชาตินะครับ ที่เป็นสมาชิกของมูลนิธิเพื่อนักกีฬาไทยนะครับจำนวน 300 กรมธรรม์
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งต่อ ท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็อำเภอจอมทอง ทางทิพยประกันภัยนะครับมูลนิธิเพื่อนักกีฬาไทยก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะเชื่อมโยง นะฮะเอาองค์กรต่างๆเข้ามาทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ ต่อสาธารณะ ในเรื่องของกีฬาเป็นหลัก โดยคำนึงถึงการที่จะดูแล อดีตนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็พร้อมกันนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะ พัฒนาศักยภาพของเยาวชน ซึ่งถือว่าเป็นคนที่ท่านผู้ว่าชัชชาติท่านบอกว่าเราก็ต้องคนสร้างเมือง นะฮะคุณสมพรบอกกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติแต่สำหรับการร่วมกับกทมก็คือคนสร้างเมือง คือถ้าเมืองมีเยาวชนที่เติบโตขึ้นมาที่มีความถึงพร้อมโดยใช้กีฬาเป็นเครื่องขัดเกลาแล้วทำให้มีสปิริตแล้วเนี่ยผมก็มั่นใจเหลือเกินว่า สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น ภายใต้ โครงการนี้เนี่ยมันจะทำให้ เยาวชนมีศักยภาพและมีประสิทธิภาพในการที่จะนำพาให้สังคมกรุงเทพมหานครในภาพรวมเต็มไปด้วยคุณภาพ